สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาไปลง Solo Raid นะครับ ชื่อบอสเป็นเลขรหัสนะครับ คงไม่ไล่ทั้งหมดนะ ก็ดูเอานะครับว่าบอสตัวอะไรนะ โอเค เริ่มกันเลย ทีมที่ใช้นะครับจะเป็นทีมนี้ตามนี้เลยนะครับ ใช้ได้ แต่โน้ตนิดนึงว่าตัวบอสตัวนี้เนี่ย แพ้ธาตุไฟนะครับ แล้วก็ควรจะหยิบได้ DPS ธาตุไฟไปหนึ่งตัว เพราะว่ามันจะมีช่วงที่บอสเปิด barrier นะครับ เราใช้ธาตุอื่นโจมตีไม่เข้านะครับ แล้วมันจะมีวงแดงตอนมันเปิด barrier เพราะงั้น ต้องมี ในช่วงเริ่มแรกนะครับ ผมจะปล่อย auto เลย อันนี้ทีมผมมัน auto ได้ในช่วงแรก เพราะว่าช่วงแรก
今から暴れちゃっていい？
ไอ ตัวละครเราจะ เล็งที่ปืนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่มีปัญหาอะไร แต่พอปืนแตกปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นมือ อันนี้ปืนแตกสองข้างผมเล่นมือแล้ว จะเห็นว่ามันมีตรงหลังไอ้ตรงไหล่เนี่ยสองข้างนะครับ
みんなの衆、
เปิดป้อมอยู่
心ゆくまで楽しむがよい。
ก็ ยิงทำลายตรงนี้
後悔することのないように。
ก็คอยยิงไอ้ลูกระเบิดที่มันยิงออกมาด้วยแล้วกันนะ ที่จริงบอสตัวนี้มัน
落ちてしまいました。
mechanic เดียวกับ Harvester นะครับ
皆の衆、少しだけ耐えてくれ。
mechanic เดียวกันเลย คล้ายๆคล้ายๆ
みんな一緒に今から暴れちゃっていい？
ผ่านไป อันนี้ระดับ7เนาะผมไม่ลงระดับไอ้ที่ยากกว่านั้น ระดับ Hell ปะ เพราะว่ามันให้วานเล่นอ่ะ ผมไปลองลงมาแล้ว ไม่ไหวนะครับ เนี่ยอันนี้ที่ผมพูดนะครับ ต้องใช้ตัวธาตุไฟยิง
今から暴れちゃっていい？
ไม่งั้นจะยิงไม่เข้าครับ
遊びましょう。
ระเบิดเสร็จหมดแล้ว ปืนมันไม่งอกหรอวะปืนมันงอกนะทีนี้เราก็เล็งปืนต่อนะครับ ในเฟสนี้เนี่ย ผมไม่ชัวร์ว่า ถ้าเป็นตัวละคร
今から暴れちゃっていい？
ตัวบางกว่านี้เนี่ย ต้องคอยหลบไอ้ลูกบอลที่มันยิงออกมาดีกว่านะ เพราะของผมมันไม่ต้องหลบอะ damage มันเบามากเลย
皆の衆、
แต่ไอ
心ゆくまで楽しむがよい。
ในระดับ Hell อะโดนลูกนี้ไปก็แตกกันรัวๆเลย ไม่งั้นก็ต้องหลบกำบังแหละครับ แต่กำบังก็หายไปเร็วมากจำได้ว่า แป๊บเดียวกำบังหายแล้ว ไม่ทันได้ทำ damage อะไรเลย
我々を光をもってお導やれ。ちょっと失礼。
เป็นอันจบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเก็บคลิปเอาไว้เป็น อนุสรณ์ประจำช่องไปแล้วกัน พยายามเก็บทุกครั้งที่มีบอสมานะครับ
こういうの望んでたんでしょ。
ตอนนี้ meta คงไปเน้นที่สโนไวท์มั้ง
私、上手にできた？
ในระดับเนี้ย แบบ อาจจะไม่ได้ให้ยืนได้นาน แต่เอาสโนไวท์ระเบิดตุ้มเดียวแล้วน่าจะได้ damage ไปเลยเบิ่มๆนะ ซึ่งสโนไวท์ผมก็ยังปั้น ไม่ถึงไหนเลยนะครับ เพราะมันมีหลายอย่างต้องทำมาก ไม่ได้เติมเยอะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ